อยู่กับหนูเนี่ย
มีดอันน้อยมาสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะมาทำการ ทำงานบวชนะ หลายๆขั้นตอนนี่ดูนะ คนที่ดังก็ดังไฟ ดังไป พนักงานขูดมะพร้าวปอกมะพร้าวก็ปอก สาวเมืองสิงห์ก็มีหน้าที่ ขูดมะพร้าวอ่อน เสียงดังฟังชัดไหมคะ ฝนก็มืดครึ้มมาเป็นช่วงๆพักๆนะคะ วันนี้บ้านเรามีงานนะคะ งานบวช นี่ ถึงไม่ใช่มืออาชีพก็ <laughs> ถึงไม่ใช่มืออาชีพก็ เดี๋ยว มืออาชีพเขาทำกันยังไงทีเดียวงัดหลุดเลย นี่แหละเขาถึงได้เรียกว่าเปิดโหมดมืออาชีพ เปิดโหมดมืออาชีพนะคะน้ำมะพร้าวอ่อนๆ เตรียมลงไว้ แล้วเราก็มาขูดเนื้อ ขูดเนื้อสวยๆ งามอย่างไทยนะคะงามอย่างไทย กว่าจะได้แต่ละขั้นตอนนี่งานบวชนะ จริงๆน่าจะเสร็จพรุ่งนี้แล้วเนาะ ขูดเนื้อมะพร้าวของเราออกมาให้เป็นชิ้นๆ งานบวชจะรุ่ร่วงไปด้วยดีก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะดูนะ อันนู้นแก่อันนี้อ่อนนะ แต่เราก็ต้องรอพระเอกของงานสุก รอพระเอกของงานสุกแล้วเราก็จะมาทำการบวชกัน คลิปก็อาจจะไม่ทำยาวไปเลยทีเดียวเนาะ คนแก่
เอาน้ำมันไหลไหม
เอาสิเอาไว้เนี่ย เอาน้ำไว้ด้วยน้ำจะได้ไว้ ทำขนมไง
โบะ
โบ๊ะสิมาโบ๊ะหน้ากล้องเนี่ย โบ๊ะไม่รู้ว่า ตาคู่ เขาทางสัน โอ้ มีดเอาลงเอามีดเอามีดลง มาให้ดูเยื่อกันหน่อย มะพร้าวกะทิอัมพวาของเรานะคะ เดี๋ยว พอเสร็จแล้วเดี๋ยวมีพ่อเบี้ย พ่อเบี้ยก็มีนะคะ นี่ใส่กระมังนี่ เปลือกจะไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้
นี่น้ำพอไปแล้วไม่เอาฝาปิด
ไม่ได้เอาฝาออกมาสิ เปลือกมะพร้าวก็จะเอาไปทำปุ๋ยนะ ถึงได้ว่าต้องปอกแบบนี้ หลายๆท่านถามว่าทำไมจะไม่ ทำไมถึงได้ไม่ผ่าเลย เพราะเป็นมะพร้าวอ่อน เปลือกมีประโยชน์เนาะ ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้ นี่นะคะ ดูท่าพ่อเบี้ยนะคะ บ้านใครไม่เคยเห็นพ่อเบี้ยดูได้เลยนะคะ พ่อเบี้ย พ่อเบี้ยของเราก็ทำการขูดมะพร้าวอัมพวานะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามตอนต่อไป ดูพ่อเบี้ยเป็นตัวอย่าง